สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ก็ อยู่บ้านพ่อจำครับก็พอดีพ่อปรีชาเพิ่นมานี่ครับเพราะว่างวดที่แล้ว เลขของพ่อปรีชานั้นเข้าเต็มๆเลยครับทั้งบนทั้งล่างครับครับพอดีมื้อนี้เราก็สิมาให้แนวทางคือเก่าล่ะครับเพราะว่า ก็ได้ แอดหาเก่าเพิ่นก็โทรหาเราเราก็มาครับพอดีเราก็มาธุระเรานำก็เราก็เลยมาให้แนวทางเนี่ยแหละครับก็ลองมาฟังพ่อปรีชาเบิ่งครับว่าเพิ่นสิให้แนวทางจังไดครับ ผม
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัส
ะ
คุณพ่อครับ
ดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อคะ
ครับ งวดนี้เนาะเขาให้มาเด่นคัก
ครับผม
ค่ะ
ๆมาจากพุ่นละทั้งในพุ่นละ
ครับผม
ค่ะ
เด่นสี่ร่องสองครับ
เด่น
อืม
เด่นสี่ร่องสอง
สี่รองสองครับท่านผู้ชมครับ
ครับเรื่องของผมของเซียนซาอูนี่
ค่ะ
คือของเพิ่นนี่ เด่นหนึ่งโอเด่นสองร่องหนึ่ง
อืม
อืม
เออของเพิ่นน่ะ
ค่ะ
อืมนั่นน่ะ แล้วก็ของผมนี่เนาะ ถึงว่ามันสิบ่อยู่ในตำแหน่งของผมนี่ผมก็เอาไว้ของเพิ่นอยู่ไม่เสียอย่าลบหลู่เขาว่า
จ้า
ครับ
อืมตำแหน่งของผมก็ มันมีจังซี่เนาะ หนังสือของเพิ่นมาโทษของผมเนาะ
ค่ะ
เริ่มต้นผมสิให้สองเจ็ด สองหก สองสี่ สองสองก็มีนะครับทุกวันนี้
ครับ
สองสองกับสองหนึ่งผมคิดว่าบ่มาหรอกแต่ผมก็เน้นไว้กันมัน กับสี่หกนี่ตัวเก่งผมมีสองตัว คือสองสี่กับสี่หกนี่ครับตัวเก่งสุด
สองสี่กับสี่หกที่ครับคุณพ่อ
ส่วนตัวนี้ให้กลับด้วยครับนี่สี่หกหกสี่เนี่ยวะ สองสี่สี่สองให้กลับมาทั้งบนทั้งล่างสองตัวนี่
ค่ะ
สองสี่สองสี่สี่สอง สี่สี่หกหกสี่เนี่ยมาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
สองตัวที่นี่เด่นผมมันเนาะ นอกนั้นก็ ซื้อไปแล้วแต่สิมักมัน มีสิบตัวเด่นๆ คือมีนี่ผมกลับเห็นหมดแล้วหกสองสองหก หกสี่สี่หก
อืมค่ะ
อืม สี่สี่เจ็ดนี่บ่ได้กลับ สี่หกนี่ได้กลับอยู่ ตัวนี้สิบสองตัวนี้ก็ได้กลับแล้วนี่ ยี่สิบเอ็ดนี่ครับสิบสองสองหนึ่งนี่ครับอยู่นี่แต่ผม
อืม
อ๋อค่ะ
บ่กลับดอก
แต่คุณพ่อบ่ได้กลับไปให้
บ่ได้กลับนั่นสองสองกับสองแปด สองสี่สองหกสองเจ็ด ตัวนี้สูตรเต็มเดียวสามตัวก็มี สองสี่เจ็ด สามสี่หก หกสองสี่ สองสี่แปด หกสองสองแล้วก็สามหกสี่ สามหกสองสองสองหก จบแล้วครับ
อันนี้อันนี้สามตัวนะครับ
สามตัว
ครับสามตัวครับอืม
อันนี้ชุดเต็มแม่นบ่คุณพ่อ
คันที่ ครับสุดเตรียมคันอยากรูดลักหนึ่งลักสองคือผมเนี่ยเนี่ย นี่ผมเห็นมามันมีเท่านี้แหละ อันซุ่มนี่ให้รูดคันลักมักลักสองหลายหนึ่ง สองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองเก้าคือสิบ่พลาดกันเนาะ
อืม
ค่ะ
อืม ขันลักหนึ่งขันมาคือเพิ่นว่าเนี่ยเนาะ อันนี้ผมว่าบ่มาดอกลักหนึ่งบ่เคยมามันเนาะ
อืมครับ
วันจันทร์นี่มันเนาะ สิบสี่
เลขออกเป็นวันจันทร์นะคะ
ครับวันจันทร์
อ๋อ
สิบสี่สิบสามสิบหกสิบเจ็ดสิบเก้าสิบแปดว่ามี ผมมั่นใจนี่แหละสองหลักนี่แหละอืม
หลักสองกับหลักสี่มันบอกคุณ
หลักสองกับหลักสี่
ครับ
พ่อ
อ๋อที่มั่นใจงวดนี้นะคะ
ครับครับ แม่นมั่นใจวันนี้ นี่แหละมันสิลอยมาอยู่สี่หาแต่ว่าบ่เคยออกเสียแต่ว่าสิลอยมา
จ้า
อันน่ะลอยแท้ ครับสี่หกนี่มาดูสี่หกสี่เจ็ด
สี่ห้าสี่หก
สี่เก้ามันนี่ก็มา
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมไปถืองวดแรกวันจันทร์คือ บุญพันให้มือเพ่งเนาะก็
ค่ะ
ครับผม
ผมไปซื้อลอตเตอรี่ผมทำบุญแล้วผมลงมาผมก็ซื้อลอตเตอรี่สี่สี่เก้า
ค่ะ
สี่เก้าสี่เลขออกเก้าสี่เลขล่าง
อืม
เลขบนนั้นออกสี่ศูนย์สามมันเนาะ
อืม ค่ะ
งวดนั่นวันครับ
งวดนั้นครับวันจันทร์นี่เขา
เลขวันจันทร์ครับโอ
เลขวันจันทร์สิเป็นแบ้บนี้
ครับ ครับเป็นแบบนี้แต่ว่าผมก็ลบหลู่กันนะเรื่องมัน เลขเพิ่นนี่เนาะ
อืมเลข
ค่ะ
อืม
หมู่เพิ่นก็ได้ตีครับ
บ่ลบหลู่กันเนาะอาจจะเป็นศูนย์สามศูนย์ห้าห้าศูนย์เลขเสี้ยนซาอูก็มีหลายหลักศูนย์ของเราเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออศูนย์แปดมันก็มีมัน แต่ว่าตองเพิ่นสัมภาษณ์ว่าตองนี่บ้า ปองผมบ่เฮ็ดเพิ่นว่าเนาะว่าของผมมีตองเท่านี้แหละครับนี่ มีตอง
ไม่ตองตัวใดคุณพ่อ
มีตองสองสองครับ
โอ้สองสอง
ครับ
มีตัวเดียวอันบ่คุณพ่อ
สองสองมีตัวเดียว ครับตัวหนึ่งก็ดี
สี่นี่ตองได้บ่คุณพ่อสี่
ตองสีอะไรครับ
อืม
นี่เลย นี่เลย
พอผมเด่นสี่อยู่แล้วมันน่าสิตองได้แน่นอน
หมอเรียนสีนี่เลยครับ ถ้าออกสี่สี่ห้า
โอ
มันจะอ้อกแปดสิบเอ็ดทันทีเลย
อื
โอ้ครับ
ม
ถ้าจะออกเจ็ดสี่เจ็ดเนี่ยมันจะออกเจ็ดเก้า
โอ
ค่ะ
เลขผ้มมีเจ็ดเก้าตัวเดียว
ค่ะ
เนี่ย มีเจ็ดเก้าตัวเดียว
อืมอืม
เนี่ย
นี่บ่เลขวันจันทร์คุณคุณพ่อที่เฮ็ดไว้นะครับ
ครับมีเจ็ดเก้าตัวเดียวเลย
อันนี้ชุดยี่สิบตัวบ่คุณพ่อหรือเท่าไหร่
อยู่ยี่สิบตัวครับเนี่ย
ครับโทษนะครับขอขอทายตัวนี้นะครับ
เออ ครับครับสุดยี่สิบตัว เดือนเดือนสี่ร่องสอง
เด่นสี่ร่องสอง
อันนี้ชุดยี่สิบตัวครับท่านผู้ชมครับ
ครับ มันก็ละสำนักอันนั้นสำนักกันทั้งในที่ที่เพิ่นให้มาผมเขียนไว้อยู่เฮียนแต่ว่าผมบ่ได้มาเปิดเผย
ของคุณพ่อปรีชาชุดยี่สิบตัวครับ
ค่ะ
คันงวดที่ผ่านมาหัน
คุณพ่อวงกลมนั่นคือเด่นบอกคะคุณพ่อ
เดือนครับ
เด่นสองสี่ครับ
เอ่อเสี้ยนเลขเขามาเรียนวงให้เขาว่ามักเท่านี้
อืม
มักสี่หกกับสองหนึ่งนี่มัน
อืม มักสี่
โอ้
แต่ว่า
หก
สี่หก
ผมบ่มักดอกสองหนึ่งผมเขียนไว้ไม่เสียลบหลู่นะ
เออเขามักสี่หกกับสองหนึ่งว่าสัน
เออ
ครับครับ
เสี้ยนอันนี้เสี้ยนเสี้ยนเพิ่นวงไห้เนาะ
ครับ
งวดที่แล้วเลขคุณพ่อปรีชายี่สิบตัวเนี่ยชุดยี่สิบตัวเนี่ยมันออกมาทั้งบนทั้งล่างครับ เป็นเลขวันอาทิตย์อันนี้เป็นเลขวันจันทร์ครับของคุณพ่อปรีชาเนี่ยครับ
ครับครับ
นี่นะครับชุดยี่สิบตัวครับ
ใส่บันนี้คุณพ่ออันมึงอันมืออันงวดมึงหนึ่งหันดูคุณพ่อที่คุณพ่ออันนั้น
อันนี้ มาเทนบ่ครับ
จ้าที่คุณพ่อเฮ็ดให้พวกหนูมึงหนูก็ลงลงลืม
อืมอืม
นี่แหละครับนี่มัน
ลืมแล้วล่ะ โอ้นี่เด้
นี่แหละ ได้กลับตัวเดียวแต่นี่
โอ
ผมบ้อกซื้อสองตัวนี่อันเจ้ามักซี่ก็ซื้อ เก้าเก้าสี่สี่เก้ามักแปดก็สี่แปดแปดสี่
อืม
คันมักห้าก็ซื้อห้าแปดแปดห้าซื้อมักเก้าก็ห้าเก้าเก้าห้าจบเลย
อืม
ก็นี่มันออกสิบห้าผมก็ซื้อ
สิบห้าตรงตรง
อืม
ผมบอกเมียผมซื้อสิบสี่สิบห้า
ค่ะ
อืม
สองสี่สองห้านี่เด้ นี่สี่เท่านี้เพิ่นถึงรถ
ครับ อันนี้งวดที่แล้วครับ
งวดที่แล้วนี่
งวดที่แล้วครับ
วันอาทิตย์ครับ
เขา
ย้ายถึงน้ำ
เลขวันอาทิตย์ครับ
ค่ะ
ย่า
ผมเป็นบ้าบ้าแบบนี้ที่ผมซื้อตั้งบ่ บ่ผมมาอยู่ล่างเนาะ
ครับผม
ผมซื้อแต่ล่างผม
โอ
อืม
ถือก็ได้
้ถือถืออยู่แต่วันบ่ได้เงินเนาะคุณพ่อเนาะ
บ่ได้เงิน เออ
ค่ะ
อืมบ้านนี้ผมเอาตัวนี้อยู่บน
ครับผม
มันออกล่าง
โอ
ค่ะ
้
ผมเลยบ่ได้เงิน
ครับครับ ครับ
ผมได้แต่ลอตเตอรี่สองใบ
<laughs> ได้ลอตเตอรี่ได้หนึ่งหาที่คุณ
อ๋อคุณพ่อ
ครับ
พ่อครับ
ซื้อสลับกัน ติ
ว่าเราซื้อหนึ่งหาเออ
อ๋อเราซื้อหนึ่งหา
ผมเอาไว้บนหนึ่งหาเนี่ย
หนึ่งหาคุณพ่อเอาไว้บนแต่ว่ามันเป็นเลขล่าง
ตัวแรกเด้ ผมไปซื้อครับมันออกได้ร่างผมซื้อสิบห้าสิบสี่สองสี่สองห้าเนี่ย
อืม ครับ
อืมค่ะ
ที่ผมเอาบินในเบื้องเงินไหม
ครับครับครับ
จ้า
<laughs> ขนาดนั้นมันผิดพลาดนั่นน่ะ
<laughs> ครับผม
อืมแต่ว่าเลขเราเขา
นั่นน่ะผิดพลาดนั่นสั่นผม
ครับคุณพ่อขอโทษครับ
เขาบนล่างเลยนะคะของคุณพ่อนะคะของคุณพ่อปรีชาเนาะ
ครับครับ บนรางเลยครับ
บนล่างเลย
นี่แหละครับงวดนี้อย่าลืมครับพี่อันนี้นี่วันจันทร์ครับเลขวันจันทร์คุณพ่อเพิ่น
งวดนั้นนะครับงวดนั้นบ่ได้กลับเลย งวดวันพุธน่ะเนาะ มันออกสิบเก้ากับสองแปดบ่ได้กลับเลยตรงๆเลย
นี่แหละครับเลขวันจันทร์ เอาคุณพ่ออันหกเจ็ดหกเก้านี่เจ็ดเก้านี่หมายความว่า
มันมีหลักหกมีสองตัวครับ
โอ้หลักหกมีสองตัวเท่านั้นบ่ครับ
หลักเก้ามีตัวเดียว
โอ
อื้ ม
ยังหวนวันจันทร์อยู่เนาะคะเนาะ
หลักเก้ามีเจ็ดเก้าตัวเดียวครับในวันจันทร์
นี่หลักศูนย์ก็มีของผมนี่
ค่ะ
นี่เดี๋ยวศูนย์สามมันเค้ยออกอยู่
โอ เลขวันจันทร์นั้นมีศูนย์นำเนาะคุณพ่อเนาะ
หลักศูนย์หลักหนึ่ง หลักสี่
อืม
และ
หลักสอง
หลักสองหลักสี่หลักห้า
หลัก หลักห้าอ๋อหลัก
อืมครับ
หลักหกหลัก
หกหลัก
โอ
เจ็ด
เก้าเด็กเจ็ดนั่น้
หลักหก
หลักแปดบ่มี
โอ้มีหอมีหอดหลักเจ็ด
หลักแปดบ่มี
ครับ
หลักแปดว่ามี
หลักสามบ่มี
อืมหลักสามก็บ่มี
ครับครับ
อืม แต่มันเคยออกกันมันบ่มีมันเคยออกได้กัน
อืม
นี่เด้
ค่ะ
โอ้อันนี้ของคุณพ่อนี่มีสองเจ็ดมีหนึ่งเจ็ด
เออ
โอ้สองเจ็ดนี่มันเลขบึ้งเด้นี่ เลขที่อยู่ปากหูบึ้งมือเช้านี่สองเจ็ด
แมนเลยค่ะแมน สองเจ็ด
ครับ
สองเจ็ดนี่พี่น้องอย่าลืมด้วยครับเด้อ
อืมคันหลักสองนี่รูดปึ๊ดเลยรูดเลยขันมักนี่ว่า
ครับสองเจ็ดครับ
อืม
ตัวนี้แหละตัวเด่นผม
ที่
ตัวเด่นของเอ่อ
ว่องว่องสีแดงไว้เด่นแม่นบ่คะ
ครับ
ครับอันนี้ของคุณพ่อปีชาเพิ่นเด่นสองสี่ครับตัวเด่นเลยคือคือ
ครับครับ
ตัวนี้สุดยอดพระสันเพิ่นว่า
สุดยอดครับสี่หกนี่มัน
ครับนี่ละ
สองตัวนี่
สี่หก มั่นใจสองตัวนี้
ที่ร่องลงมาที่ร่องลงมากับสี่หกครับที่ว่าตัวตัวเพิ่นมักอีหลีเนาะมักเป็นการส่วนตัวเนาะคุณพ่อเนาะสองสี่นี่
ครับผมมั่นใจว่าสองตัว ครับครับ สองสี่สี่สอง
สองสี่สี่สอง
สองตัวต้องกลับเบิดสี่หกกับสี่สอง
คือเลขคุณพ่อนี่ก็ต้องกลับน้ำเด้อครับพี่น้อง
กลับเป็นเป็นเป็นสี่ตัวเลย
ครับ
สองสี่สี่สองสองสี่หกหกสี่มัน
ต้องกลับน้ำครับ
อืม
บนล่างไว้รถบัดเนี่ย
อืม อันนี้ต้องกลับน้ำเด้อครับพี่น้องครับ
ออกทั้งบนทั้งล่างสองตัวเนี่ย
อันนี้เลขคุณพ่อครับ
ครับ
นี่ครับที่วงกลมแดงๆคุณพ่อวงกลม
อืม
นะครับ
ครับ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 
สองสี่ครับผม
ครับ ก็มันมาโทษของเพิ่นมันก็คือว่าผมก็สิฟังไปเรื่อย
ครับ
วันวันที่ยี่สิบแปดผมสิไปอยู่อยู่ดีมีแห้งเนาะ
ครับครับ
สิไปอยู่วันเนาะ
โอ้สิไปพุ่นบ่คุณพ่อ
คุณแพรวัดคุณแพรไปไปวันที่ยี่สิบแปดผมสิไป
ครับผมครับผม ครับ
แต่อยู่ดีมีแห้งไปเขาน่ะ ไปที่เขา มันก็มีเท่านี้ล่ะ <laughs> เขียนไว้คือว่ามันจบแล้วมีเท่านี้ล่ะของผม
ครับ
ค่ะ
มานี่เมื่อคืนนี่ผมฝันมาสิไหม
ครับครับโอ้นี่ครับ
ค่ะค่ะ
ฝันว่าไปไปกับหมู่สองคนเนาะ
ได้ความฝันพอ
ครับผม
ค่ะ
ผมไปไปกบตัวนึงมันถือรอบผมมันเนาะ
ครับผม
ครับจบกบมามาหมองพงนี่อยู่หมองทั้งห่วยนี่ มันมีแต่อันกาบกาบไม้บงเนาะ
ครับผม
ทั้งกาบไม้มุมใบยกค่ามา มันพงอย่างเนาะมันกบปุ๊บไปอยู่หันเนาะผมเลยเอามือไปเศร้าหญ้าออก
ค่ะ
เศร้าหญ้าออกจงอางพุดลงม่วงอยู่เนาะ
อ่
โอ้
ฝันนี่ผมฝันเนาะ
า ค่ะ
โอ้จงอางนี่มันเป็นงูนี่มันเป็นเจ็ดเนาะคุณพ่อธรรมดา
ครับครับงูจงอางพดอยู่หันตัวเดียว
งูเป็นเจ็ดอ๋อ
มานี่บุ้ยสนุก งูนี่น่ายท่านหมอหนึ่งว่างูหยังล่ะบัดตัวสีได้แต่ว่าหัวเขียวดำนั่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ออกมา จากออกมาเอาไม้ไปเนี่ยไล่ได้บัด ผ่าแพร่เขียดเดียวเนี่ยทิมทิมมาแพร่ทิมมาแพร่นะทิมมาเกี่ยวตัวเดียวเนี่ย มันเห็นผ่าแข้งสีดำไปเกี่ยวแพร่ก้อนนั่น้
โอ
ค่ะ
ครับ
ได้ทิมมาเข้ามามาเกี่ยวเกี่ยวแล้วกลับขึ้นไปเบิ้งเฮ้ามัน ขามันให้ได้เลยมัน แต่ว่าเฮาขางูบ่ได้กินงูบ่ได้แต่ว่าบอกเขาน่ะ
ค่ะ
เฮาสิฆ่าดอกซั่น มันขึ้นเวทอันหั่งอยู่เทิงอันกกไม้มัน
ค่ะ
ลุ่มมุมอยู่วันหัวโผล่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาไปเอาภูมายิงกันนั่นนั่นเนาะมีภูอยู่ทางหน้าเนาะ เอาภูมายิงใส่ดอกแรกตุ๊บบ่เข้าเว้ย
ค่ะ
ลูกลูกภูเนี่ยดอนปึ้งออกมามัน ลูกสองมันร่างยกหัวขึ้นมันสิสูนเนี่ยยกหัวขึ้นจังซี่
ค่ะ
บักอ่างเนาะใส่การข้อจุบเลย
อืมโอ
ยิ่งถือการข้อเอาภูยิ่งถือการข้อเลย
้ แสดงว่าเลขนี้เข้าคักแล้วอยู่นี่
เขาย่างคักเลยล่ะ
ครับผมก็ว่า
ครับ
ยิ่งเอาภูยิ่งเนี่ยเป้าบัดเดียวเข้าการข้อลูกแรกว่าถือ
อืม
อ่า
ครับ
เออ
เข้าคักแล้วคุณพ่อเข้าคักแล้วเลข
ลูกที่สองเข้าการข้อจุบเลย
ค่ะว่าไปใช้ละเลขนั้นอยู่
ว่าไปใช้แล้วเลข
อืม
นี่ละค่ะ
แสดงว่านี่แหละอยู่กับคุณพ่อปีศาจเนี่ยนะครับ
แต่ว่าเขาบ่ได้ตายดอกงูก็ได้
ครับ
ค่ะ
ยิ่งยิ่งถือมันก็เอา
อืม
มันบิดไปบิดมาลูกหนารู้ตัวคือเขา
ค่ะ
งูมันมาตายเพราะว่าผมบ่ขางูแล้ว
ค่ะ
บ่ขากระทั่งบ่กินพร้อม
อืมค่ะ
แต่ว่าจับไปขายอยู่มันมาถือดามผมผมจับ
อันนี้ ชุดเด่นนะครับท่านผู้ชม อันนี้ชุดเด่นของพ่อปีชาเลยครับ
ครับ
สิบคู่ครับ เอ่ออีกแปดคู่ครับ อันนี้เด่นมากครับ นี่แหละครับซุ่มเด่นมากพี่น้องเอาไปวิเคราะห์เบิ่งด้วยครับเด้ออันนี้เด่นมากพ่อปีชาละวา มีสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองเก้า สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่เก้านี่ครับ เด่นมากครับ
ตัวนี้นะ
แล้วก็มีหกสามสามหกอยู่บนบนนั่นครับ
ตัวนี้
ได้ยัง
หกสามสามหกก็มีอันนี้อาจจะเป็นตัวรองของเราเราเขียนไว้ทั้งบนนะครับ
ครับ
ซุ่มเด่นมากๆนี่แหละครับเด่นมากนี่คุณพ่อเราว่าสองเจ็ดสองสี่
เอามันเป็นที่เขาเพิ่งออกตรงๆเลย
สองหกสองแปด
ค่ะ
มันเป็นที่เขามันมัน
อืม ของของพ่อนี่
มันทิศ
สองสองสอง
เขามาทุกงวดเลย
เขามาตรงหัวนะครับ
หนึ่ง
ทุกงวดบ่พลาดเป็นบ่คะ
บ่ผ่านจังหวัด
สี่หก
อืม บนล่าง
สี่เจ็ด หกสี่หกสอง
บนล่างบ่คะ
อยู่นำกันหมดล่าง
เต้
บน
ล่างเสีย
บนล่างมันอยู่นี้เนาะ
อยู่นำกัน
อืมอยู่นำกันนี่ล่ะบ่ไปไสเลย
ครับ
ครับ
ว่าติ
บ่ไปใส่อยู่นำกันหมด
อืมค่ะ
<coughs> คือคือยังเปิดเบิ่งกันน่ะ
ครับ
ค่ะ
วันพุธยังคักเนาะวันเนาะ
ค่ะ
มันพุธสิบเก้ากับสองแปด
วันพุธนี่แห้ง วันพุธนี่แห้งแน่นอนมั้งคุณ
เออ
แน่นอนคักอี
พ่อ
เอ้ย
แต่ผมบ่ไปหลงไหลบ้าน้ำเหล็กข้างเงินเนี่ยผมก็ได้อยู่หรอก
<laughs>
โอ้เพิ่นวันพุธนี่มันคักอีหลีเนาะเก้าหาหาเนาะเก้าหานี่คักแต่ดีเนาะเลข
ค่ะ
บ่สิบเก้าจ้ะ
โอ้สิบเก้าเนาะโอ้
โอ้
สิบเก้า
ลืมข้าว
โอ้
กับสองแปดติ
ครับโทษ
สิบเก้า
สิบเก้ากับสองแปดนี่เนาะงวดนั้นเนาะเออค่าเกิดเลขวันพุธก็ได้
ครับครับสิบเก้ากับสองแปด อันรถลูกชายผมเขาว่าตำไทย
อืม
สี่ศูนย์ สี่ศูนย์กับสิบแปดเนี่ยผมมาซื้อแต่สิบแปดผมมักหลายกัน
อ๋อครับ
อืม
เนี่ยลูกรถลูกชายที่ไปแต่งงาน ลูกไผ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
นั่นน่ะที่ไปแต่งงานลูกไผ่ล่ะ
ครับ
แล้วนี่ก็บอกเขาไปแล้ว
ครับผม
ผมซื้อให้พร้อมแล้วเนี่ยลอตเตอรี่ผมก็ซื้อดิ
โอ้เอามานะหมอคุณพ่อ
วันบอกซื้อดิประมาณนั้นอยู่
โอ
โอ้ขอข้อชมนะครับ
คุณพ่อ คุณพ่อเราบ่พลาดดอกลอตเตอรี่นั้นเราซื้อไว้ทุกงวด
อืม
นี่แหละครับท่านผู้ชม
ฟันเมื่อคืนเนี่ยฟันมาหูจังอาง
คุณพ่อเราซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเราฝันดีพ่อเมื่อคืนนี้
นี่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  นี่ท่านผู้ชมนี่โอ้
ยิ่งเขาใส่ข้อเลยครับ
เนี่ย นี่ละที่เรามักแม่นๆเลยล่ะค่ะท่านผู้ชมที่เราวง
นั่นเลขผมก็ซื้อไว้แล้ว
ครับ
ไว้นะคะท่านผู้ชม
โอ้ตัวนี้ว่าว่าเอาแล้วคุณพ่อเอา
สองสี่
ที่บอกแล้วนะ
ไว้ว่าเอาตัวนี้
สองสี่สองใบนะคะแล้วก็สี่
ขอโทษนะครับ
ตามตัวนี้
หกนะคะท่านผู้ชม
มันออกคลิปครับ
ที่
แม่นเนี่ยมันออกคลิป
คุณพ่อเรามั่นใจแล้ววงไว้นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมอันนี้ของ พ่อปรีชานะคะ
เนี่ยซื้อท่านนะ
ค่ะอ๋อคุณพ่อซื้อไปเสี่ยงเสี่ยงมือแรกนี่แม่นบ่
เสียงแล้วเสียงมาแล้ว
เสียงแล้วเออ
เสี่ยงแล้วเราก็ฝันเห็นงูนี่แม่นบ่โอ
แม่นครับ
้
นี่ก็
แสดงว่าเขาแล้วละ
ฝันว่าได้กบนี่ล่ะ
ได้กบ
ได้กบตัวหนึ่ง
อืม
พยายามรอบถือกบไปวันเดียวบ้านหักขาจ่อย
ค่ะ ค่ะ
ถือกบไป
นี่แหละครับ ลอต
ค่ะ
ลอตเตอรี่ของคุณพ่อปรีชาครับ
บ้านนี้ไปพ่องู
เล่าเสียงแล้วเรียบร้อยเล่าฝันดีพร้อมครับ
ที่ว่ายุโพงฟังหวยน่ะ
ค่ะ
มันมีกาบกาบไม้บงเนาะกาบ
สองสองสี่
ค่ะ
ไม้ไผ่
ค่ะ
หกสี่หก
อยู่หันมันขาบไปเฮ็ดห้างมันงู
ห้า
อืม
จงอางตัวนั้น
สองสี่ครับ
อืม
ผมเลยเศร้ากาบนั่นดอกมันบ่ได้เฮ็ดหยังดอก
ค่ะ
บ้านนี้เอาไม้ไปแง่มันขลาดออกมาพุ่น
อืม
ขลาดออกมาพากันแล่นมันสองคนน่ะ แล่นมันย่ำมันนะมันรวยรวยนำเลยเอาผ้าเข้ามาเคี่ยเดียวอยู่ดึกออกไปมันถึงเขาไปเกี่ยวผ้าอยู่หั่น
อ๋อเกี่ยวยันเกี่ยวผาเนาะ
แม่น
โอ้เขาแล้วเลขนี่
ค่ะ โอ
มันมาเกี่ยว้ผ้าผ้าเข้ามาเคี่ยเดียวเนี่ย
ครับครับเขาแล้ว
จ้า
ไปเกี่ยว
เขาคักแล้ว
อืม
มามันกลับมาหม่องเก่ามันขึ้นไปเฮ็ดห้างอยู่หั่นเทิง
ล่ะเพราะ อืมเพราะว่าเราเสียงเลขชุด
ค่ะ
กอไม้กอบงนั่นล่ะ
นี้แหละครับพี่น้องครับ
อ่า
เฮ็ดห้างม้วนนั่นไม่เฮ็ดห้างไม่เฮ็ดข้อผูไว้
ค่ะ
เลยเอาผูไปยิงนั่นยิงบาดแรกบ่เข้าบาดที่สองใส่การข้อจบเลยกัน
อืม โอ้คักแล้วอยู่ในชุดนี้แหละแต่สิแม่นตัวใดเด้อครับ
โอ้อืมคักแล้วเลขเล่านะ
จักสิแม่นตัวใดครับเนี่ยสุนันน่ะ
พี่น้อง
ในนี่แหละ
อืม
ในชุดที่ลอต
ของ
ครับ
ค่ะ
ลอตเตอรี่คุณพ่อซื้อมาเราเสียงมือขึ้นเลยครับ
เลขกันเลขวันจันทร์เนี่ยถ้าลอตเตอรี่ บ่มันหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเนาะตัวต้นมันคือเอาหาขึ้นก้อนหนดทุกใบ
ครับผม
อืม
เลย
โอ
ทุกใบเลยต้องเอาหาขึ้นก่อน
สิซื้อหยัง้เออ แม่น
โอ้จะได้จำไว้
หลักหารถมันซื้อหลักหารถ
ค่ะ
เอาเอา
หลักท้ายมันก็ถ้ามักเลยก็ใส่จังซี่ล่ะ
โอ้ให้เอาหาน้ำหนาที่คุณพ่อเดี๋ยวผมให้ผม
หาน้ำหา
เออใช้
นี่
เบิ่งอีกนะครับบัดนี้
ผมผมสิบ่ได้
อ๋อ
นี่ผมเอาหาน้ำหนาเบิดนี่
นะหาขึ้นต้นแบบนี้บอกคะ
อืม
แม่นครับเนี่ย
หาขึ้นต้นมัด
อ๋อ
ผมสิบ่ได้แต่ใบนี้มันบ่มี
ครับผม
อ๋อ
นั่นนี่ได้สองสองเจ็ด
โอ้นี่ได้แนวทางแล้วครับ
เคล็ดลับเคล็ดลับของคุณพ่อเนาะ
ผมก็มักอยู่คือกัน ครับครับ
อืม
มันออกวันจันทร์เป็นบ่คุณพ่อ
มั่นจันทร์ครับ
ต้องเอาเลขหาขึ้นก่อน
นี่แหละครับ ท่านผู้ชม
แม่นครับ
ใบใดก็ตาม
คุณพ่อเราบอกว่า
ใบได้ก็สร้าง
อืม
ซื้อใบได้ก็ตามครับหลักร้อยนี่ให้ให้เอาหาน้ำหนาตลอดครับ
อืม
สำหรับ
แม่นลักร้อย
ที่
เลขวัน
อยู่บ่
สถิติที่มันออกมาเนี่ย
จันทร์ครับ
บ่บ่
หลักร้อยครับนี่ครับหลักร้อยครับ
บ่แม่นหลักร้อย
บ่แม่นลักร้อยลักผีได้อนะคะลักผีเลย
หลักร้อยหลักหมื่นหลักพัน
โอ้หลักแสนหลัก
ลักแสน
หลักแสน
แสน
ค่ะลักแสนเลยต้องเอา
เด้อหลักแสน
โอ
หาขึ้นก่อ้น
โทษครับผมบอกผิดพี่หลักแสนพี่แล้วว่าขันหาได้ขันหาได้หลักแสนนี่
แม่น คือหาขึ้นต้น
ให้หาขึ้นต้นครับ
อืมของวันจันทร์
ของวันจันทร์
เคล็ดลับของวันจันทร์
ขาเลขวันจันทร์ครับ
ครับครับ
นี่เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งของพ่อเราบอกว่า ถ้าซื้อลอตเตอรี่วันจันทร์เนี่ยต้อง เอาหาขึ้นต้นครับคือหลักแสนเนี่ยต้องมีหาครับ
คันคันบ่เสียไปเปิดเบิ่งซุมันออกแล้ว
ครับ
อืม
เราว่าไปเปิดเบิ้งก็ได้ว่าสั่นไป
มีแต่หลักหาหมด
โอ้
เปิดเบิ้งก็ได้
สถิติ
รางวัลที่หนึ่งน่ะ
ว่าสั่นครับ
ค่ะ
เออสถิติมันน่ะ
ครับ
โอ้สิได้จำไว้เนาะ
เพราะว่าเราเราเราทำสถิติมาแล้วครับพี่น้องก็ลองเอาไป
อืม
ไป
งวดงวดงวดแรกมันก็ออกหาขึ้นต้นที่เขางวดที่
ไปใส่นำไปใส่ได้ครับ
จ้ะ
สองงวดที่หนึ่งก็หาขึ้นต้นงวดที่สาม
ครับ
อ๋อ
ก็หาขึ้นต้นที่เขา
ครับครับ
ค่ะ
อืมออกมา
นี่แหละคุณพ่อเรามี
อ๋อ
สามงวดมีแต่หา
แนวทางมาให้ยังสี่ละครับพี่น้องคันที่ซื้อลอตเตอรี่
ครับมันเป็น
หลักแสนต้องมีหาครับสำหรับวันจันทร์เนาะคุณพ่อเนาะ
นี่นะคะท่านผู้ชมคะของพ่อปรีชาเราบอกเคล็ดลับนะคะถ้าเลขวันจันทร์หลักแสนต้องเป็นเลขหาขึ้นก่อน
วันจันทร์ครับวันจันทร์ ครับ
เลขท้ายจังใดก็ตามแต่ว่าเลขท้ายสองตัวนี้แล้วแต่ห้างมังนะคะแต่ว่าเลข
แล้วแต่เฮามัก
เลขแสนเอ่อเลขหลักแสนขึ้นไปจังใดต้องเป็นเลขหานะคะสำหรับเลขวันจันทร์นะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับของพ่อปรีชา
ครับ มามันสิแม่นคือเก่าว่าคือมันออกมา
ครับ
เราย้อนไปเบิ่งสถิติ
บ่ ครับ
เป็นแบบนี้ตลอด
เป็นแบบนี้ครับตลอด
ส่วนมากเลขที่ที่ได้รางวัลสิเป็นมีแต่หาน้ำหนาที่
อ๋อ
หา
อ๋อ
คุณ
น้ำหา
ค่ะค่ะโอ้ค่ะได้เคล็ดลับ
พ่อครับ นี่แหละครับเฮาก็
แล้วเกิดมาผมก็ถือทีเดียวรางวัลที่สองเท่านั้นล่ะ
แล้วนะคะท่านผู้ชม
ครับเราก็ให้แนวทางจังซี่แหละครับ
ถือแต่เลขเจ็ดตัวพอดี
ครับ
อาจารย์
นี่ว่า
เอาไหม
ถือแต่เลขเจ็ดตัวเด้อ
ครับ ครับผม
ผมถือหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามอ่ะนะรางวัลที่
ค่ะ
อ๋
สอง
อ๋อ
ถือ
อ
ถูกรางวัลที่สอง
ถือถือเจ็ดตัวเลยว่าเถอะ
อ๋อ
ซื้อยี่สิบบาทเนี่ย
ค่ะ
ยี่สิบบาทนี่ได้สองแสน
อืมสมัยนั้น
ตะกอน
อืมสมัยนั้น
สมัยนั้นมันมันมันเลขเจ็ดตัว
กอขอ
ค่ะ
เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่กิ่งนี่เงินมีคุณค่าอยู่
ครับ
ค่ะ
เสียภาษีไปพันบาท
โอ้ สมัยนั้นสองแสนกับวันธรรมดาได้จักปีมาแล้ว
อืม
เอา
คุณพ่อนั่นคิดว่าจักปี
ตั้งปีสองสี่มาแล้วครับ
โอ
ตั้งแต่ปีสอง้สี่
ค่ะ
สองพันร้อย
ว้าย นับมือบ่ถ้วนเลยท่านผู้ชมเอ้ย
สี่สิบ สี่สิบปี
สองสองสอง
สองสองสองสี่
สอง
ก็สี่สิบสี่สี่สิบสอง
ครับ
สี่สี่
ปี
สองสี่แหละสองสี่
สองปีย้อนหลัง
สี่สิบสองปีย้อนหลังป้าสถิติ
ครับสองสี่ลูกสาวผมเกิดพศยี่สิบสองเนาะ
โอ้
ค่ะ
ลูกสาวได้สองปีพอดี
เกิดโชคดีพอดีเห็นบอกคุณพ่อตอนนั้นก็ได้ถึงรางวัลที่สองโอ้สุดยอดสุดยอด
เออ ครับลูกสาวได้สองปีพอดี
ค่ะ
ในวันที่สอง
อืม
สุดยอดสุดยอด
ไปรับที่กองสลากคนนี้
ครับ
ป้าด
สมัยนั้น
สมัยนั้นได้จักเท่าไหร่เท่าใดคะคุณพ่อ
ผมไปทำงานอยู่ ฮะ
สองแสน
สองแสน
สองแสนเอาเงินให้เขาพันหนึ่ง
ป้าสมัยนั้นเงินหลายเด้
ผมไว้ทำงานซอยข้าราชการอยู่กรุงเทพ
เงินมีค่าเด้ตอนนั้นน่ะ
อ๋อในในสมัยนั้นสิ
ซอยไปซอยจ้าสุริยา ผมหูจักเบิดน่ะบาร์ได้ดังในกรุงเทพ
ครับผม <laughs> ครับ
อืม
แต่มันลุ่มเนาะมันหลง
ต้องเป็น
เออ
อยู่ตะกี้เนาะ
บาว
สมัยหนุ่ม
เออคล่องทุกแนวอะ
ครับผม
ค่ะ
ขับรถนี่ซอยเขาซอยน้อยนี่
จดจดเหรอตีคุณพ่อ
เบิ่งกระจกเลี้ยวบัดเดียวจวดบัดเดียว
ครับ
จวดเลย
กับลูกพี่จ้าสุริยาลูกพี่
ครับผม
อ๋อ
ออกทหารไหมไหมเนาะ
ครับก็ ครับผม
จ้า
ออกทหารพศยี่สิบ
ค่ะ แต่สำหรับงวดนี้ ของคุณพ่อเราก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้สองสี่กับสี่หก
ครับ <laughs> เออเท่านี้แหละซื้อเท่านี้เพื่อน
ค่ะที่เรามักมัก
คุณพ่อฟันท่องให้อีกนะครับ
ฮะ
มันตรงไหนคุณพ่อ
เออนี่แหละตัวผมมักที่สุดเนี่ยซื้อสองสี่เนี่ย
สองสี่ครับ
สองสี่
กับสี่หกเนี่ย
สี่หก
สองสี่กับสี่หกครับพี่น้องครับ
ครับ
คุณพ่อปรีชาเราฟันธงให้แล้วครับ
อืม
อืม
เราก็เอาลอตเตอรี่มาแล้วเราก็ไปเสี่ยงแล้วก็ฝันดีพร้อม
แม่นงวดใดก็ดีแม่นสิมาถามยามใดก็เอาตัวเก่าเนี่ย
ครับผม
มักเท่านี้หนึ่งเลขมัน
อืม
ครับผม
บ่เปลี่ยนแปลงนะคะท่านผู้ชม
บ่เปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยนแปลงครับ
ให้กลับเบิดตัวสองตัวนี่
มากหลาย ค่ะ
คือกลับทุกตัวครับกลับทุกตัวเด้อครับท่านผู้ชมครับ
กลับไปเลย กลับทุกเปีย
ค่ะ
สี่หกหกสี่กับสองสี่สี่สอง
ครับผม
ค่ะ
ผมว่าจะว่าคือว่าหันน่ะผมมักคักๆสิบสี่สิบห้าน่ะ
อ่าครับ
อืม
แต่ผมว่ามันก็ มันยันบ่คักเนาะ
ครับผม
ค่ะ
<laughs> มันอยู่ในอวยคือสองสี่สองห้า
ค่ะ
ครับ
สิบสี่สิบห้าผมว่าหนึ่งบ่มา
อืม
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือเลขแนวทางจากคุณพ่อปรีชาครับ
ซื้อหลายคน ยี่ยี่สิบห้าใบพอดี
พี่น้องถ้าถูกใจก็จังนำไปลงทุนนะครับมักตัวใดชอบตัวใดก็เลือกเอาครับ
ใส่ดินนี่ ไม่ว่าใส่ดิน
จริงๆแล้วเลขคุณพ่อปรีชางวด
บอกแห้งก็
ที่ผ่านมาเขาทั้งหลังทั้งบนครับ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เขามารับชมรับฟังครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ